ก็สวัสดีทุกคนนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม LINE Rangers นะครับผมในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาแจก ไอ ดี ว่างเปล่า เอาไว้เชิญเพื่อนเพื่อรับ หนึ่งร้อย รูบี้นะ อ่า ก็ อ่า คลิปนี้นะครับ สไตล์คลิปสไตล์คลิปเนี้ยผมเคยทำเมื่อนานมาแล้วนะครับ แต่ไม่รู้ว่าทำตอนไหน <laughs> คือตอนนี้ลืมไปแล้วนะครับ อ่ะ คือคลิปนั้นน่ะที่ผมเคยทำไว้อ่ะ แล้วก็เคยแจก ไอ ดี ว่างเปล่าตัวนั้นไว้ครับ คือ ไอ ดี ว่างเปล่าตัวนั้นน่ะ เพื่อนมันเต็มแล้ว ผมก็เลยจะมาแจก ไอ ดี ว่างเปล่าตัวใหม่ให้กับคุณผู้ชมในคลิปนี้ อ่า เพื่อเอาให้คุณผู้ชมเนี่ยไปเชิญเพื่อนเพื่อรับ หนึ่งร้อย เพชรนะครับ หรือว่า หนึ่งร้อย รูบี้นั่นเอง อ่ะ โอเค อ่า การเชิญเพื่อนนะครับ เราต้องไปเชิญเพื่อนตรงที่ช่องเพื่อนครับ ตรงนี้นะครับ ช่องเพื่อนตรงนี้ครับ คลิกเข้าไปเลย แล้วก็ อ่า มันจะขึ้นหน้านี้ใช่ไหมครับ แล้วก็สลับไปที่ อ่า การเชิญ อ่า ตอนนี้ อ่ะ เราก็อยู่ใน ตอนนี้เราก็อยู่ในหน้าเชิญแล้วนะครับ อืม นี่ครับ ก็การเชิญเพื่อนแล้วก็มาเชิญในตรงนี้เลยนะครับ ก็ขออธิบายก่อนละกันว่าการเชิญเพื่อนเนี่ยมันคืออะไรนะครับ การเชิญเพื่อนนะครับ มันก็คือการที่เราเนี่ยเชิญเพื่อนที่มาไม่ได้เล่นเกม LINE Rangers นะครับ ให้มาเล่นเกม LINE Rangers นะครับ ก็คือแบบเราชักชวนนะครับ เราชักชวนให้เพื่อนมาเล่นเกม LINE Rangers ด้วยการเชิญ อ่ะ ผมจะขออนุญาตเชิญแบบนี้เลยแล้วกันนะครับ ก็คือเราเชิญเป็นอย่างนี้ นี่ครับ ข้อความเชิญจะส่งผ่านไลน์ ส่งต่อหรือไม่ แล้วก็ส่งต่อไป นี่ครับ ก็คือการเชิญเพื่อนนะครับ ให้มาเล่นเกม LINE Rangers อ่า แต่ว่าการเชิญเพื่อนเนี้ยเราต้องเชิญคนที่ยังไม่เคยเล่นเกม LINE Rangers หรือว่ายังไม่เคยสมัครเกม LINE Rangers เลยนะ อ่า มันถึงจะเชิญ มันถึงจะขึ้น อ่า ตรงเชิญได้ อ่า มัน มัน มันถึงจะขึ้น ไอ ดี ตรงเชิญได้นะครับ อ่า ตามนั้น อ่ะ ซึ่ง ไอ ดี ว่างเปล่าก็จะเป็นการตอบสนองต่อความต้องการของทุกคนนะครับ ที่อยากจะ <laughs> รับของรางวัลใน อ่า ช่องเชิญนะครับ อืม แล้วก็ ไอ ดี ว่างเปล่าเนี่ยมันตอบโจทย์นะครับ เออ มันเป็น ไอ ดี ที่แบบเขาสร้างมาให้แอดกันเลยนะครับ อ่า จะว่าเป็น ไอ ดี แบบ อ่า สแปมก็ได้ หรือไม่แบบเป็น ไอ ดี ผมเองก็อธิบายไม่ถูกอ่ะ มันเป็น ไอ ดี ที่แบบสร้างมาเยอะๆ อ่ะ เอาไว้แอด เอาไว้แอดเพื่อนนะครับ เออ โอเค ก็จะมาแจกในคลิปนี้เลยละกันนะครับ อ่า โอเค สำหรับ ไลน์ ไอ ดี ของ ไอ ดี ว่างเปล่านะครับ ที่ผมจะแจกเนี่ย นั่นก็คือ ไลน์ ไอ ดี ที่มีชื่อว่า F J E M B R E N G นะครับ แล้วก็ต่อจากนั้นก็คือการเติมเลขนะครับ เติมเลขจะเป็นเติมเลข หนึ่งถึงหนึ่งร้อย สี่สิบห้า นะครับอ่า ก็คือ ไอ ดี ว่างเปล่าตัวเนี้ยมันมีถึง ไอ ดี ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า นะครับ นับตั้งแต่ ไอ ดี ที่หนึ่งถึงหนึ่งนับตั้งแต่ ไอ ดี ที่หนึ่งถึงหนึ่งร้อยสี่สิบห้า นะครับอ่าก็โดยรวมโดยรวมแล้วก็มีประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ไอ ดี บาง ไอ ดี บาง ไอ ดี ก็ บางราย ไอ ดี นะครับก็จะแบบเพื่อนเต็มแล้วอะไรแบบนี้ก็รีบแอดกันเข้าไปนะครับอ่ะ ก็เติมเลขเติมเลขหนึ่งเติมเลขสองเติมเติมเลขสามนะครับต่อท้ายชื่อที่ผมพูดไปอย่างนี้ พูดไปเมื่อกี้นะครับอ่ะขอทวนอีกรอบแล้วกันนะครับเผื่อใครฟังไม่ทันนะครับก็ ไลน์ ไอ ดี ก็คือ F J E M B R E N G นะครับแล้วก็ต่อท้ายด้วยเลขหนึ่งถึงหนึ่งร้อยสี่สิบห้า จะเติมเลขไหนก็ได้ครับอ่า ก็มันจะขึ้นให้สมมติว่าเติมอ่าเลขหนึ่งไปมันก็จะเป็น F J E M B R E N G หนึ่งนะครับแล้วก็ค้นหาไปแล้วมันก็จะขึ้นให้แล้วก็เพิ่มเพื่อนไปครับถ้าเติมเลขสองมันก็ขึ้นให้ถ้าเติมเลขสามมันก็ขึ้นให้ จนถึงหนึ่งร้อยสี่สิบห้าครับแล้วก็ไล่แอดกันไปเออ ก็การเชิญเพื่อนนะครับก็เชิญได้ ยี่สิบคนต่อหนึ่งวันนะครับถ้าสามวันก็จะได้ ruby หนึ่งร้อย ruby เลย ก็จะได้รับรางวัล ruby หนึ่งร้อย ruby อ่ะประมาณนั้น โอเคก็อย่าลืมไปแอด ไอ ดี ว่างเปล่ากันนะครับผม แล้วก็ผมจะทิ้งนะครับผมจะทิ้งลิงก์ ไลน์ ไอ ดี ว่างเปล่าให้นะครับอ่าผมมีเป็นลิงก์ให้อยู่นะแบบไม่ต้องไปกรอกไม่ต้องไปกรอก ไลน์ ไอ ดี เองอะแค่คลิกลิงก์ที่ผมวางไว้ ที่ใต้คลิปหรือว่าตรงคำอธิบายอะแค่คลิกเข้าไปมันก็จะขึ้นเป็น อ่าขึ้นเป็น ขึ้นเป็นอ่าเป็น ไอ ดี ให้แล้วนะครับเออคือแบบพอคลิกเข้าไปมันก็จะเป็นการเข้าไปใน ไลน์ การเข้าไปในการเพิ่มเพื่อน ไลน์ ไอ ดี อืมแล้วมันก็จะขึ้นหน้าเพื่อนให้เพิ่มเพื่อนเลยครับขึ้นหน้า ไอ ดี ให้เพิ่มเพื่อนได้เออประมาณนั้น อืมถือว่าดีมากนะครับอ่าผมก็ทิ้งไว้แล้วเนาะน่าจะทิ้งไว้แล้วแหละนะครับอืม ก็ตามนั้นนะครับตั้งแต่หนึ่งถึงหนึ่งร้อยสี่สิบห้า <laughs> คือแบบเยอะมากนะครับ <laughs> คือน่าจะเป็นอ่าคลิปที่แบบ อ่าทิ้งแบบ ทิ้ง ไลน์ ไอ ดี ไว้เยอะที่สุดแล้วแหละไม่สิพิมพ์พิมพ์คำอธิบายไว้เยอะที่สุดแล้วแหละแต่ผมคิดว่าน่าจะ น่าจะอันนี้ไม่พอนะ น่าจะทิ้งลิงก์เอาไว้แอด เอาไว้แอดเพื่อน ไอ ดี ว่างเปล่าไม่พอ คิดว่าทาง YouTube น่าจะกำจัดคำ กำจัดการพิมพ์อยู่นะครับอันนี้ก็ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้านะครับอาจจะเอาประมาณสัก หนึ่งร้อยคนหรือไม่ก็แปดสิบคนเจ็ดสิบคนอะไรแบบนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับถ้าเกิดว่ามันเห็นเท่าไหร่ในตรงคำอธิบายก็เท่านั้นแหละครับ <laughs> อันนี้ขออภัยไว้ล่วงหน้าถ้าเกิดว่าให้เป็นลิงก์ได้ไม่หมดทุก ไอ ดี ว่างเปล่าอืม โอเค ตอนนี้ไอดีเกลือของผมนะครับ ก็กำลังฟาร์ม ruby นะกำลังฟาร์ม ruby เอาไว้เปิดเกียร์ อืม คือตอนเนี้ย ไอดีเกลือผมอะขาดแคลนอ่าขาดแคลนเกียร์เจ็ดดาวมากครับ คือเวลาไปสู้ในลีกสูงๆอ่ะ มันมักจะแพ้เรื่องเกียร์ อันนี้คือเจ็บใจมากทั้งที่ตัวละครผมแบบได้เปรียบกว่า แต่ผมมาแพ้เรื่องเกียร์ มันก็รู้สึกเจ็บใจเนาะ อืม เรามีตัวติด meta เรามีตัวที่ดีมากๆ แต่เรากลับแพ้ตัวที่แบบว่า อ่า ติดเกียร์ดี เออ <laughs> อย่างนั้นแหละครับ มันทำให้แบบว่าทำให้เรารู้สึกว่า เราจะเปิดตัวละครไปเยอะๆทำไม ในเมื่อเราควรจะไปเปิดหาเกียร์แล้วก็เอาตัวที่เราแบบ เอ่อ ใช้งานได้พอสมควรเอามาเล่น พี วี พี น่าจะยังดีกว่า อืม สมมุติว่าเรามีซันลี่หน้าไม้เรามีแบบบอสจระเข้หรือว่ามูน เอ้ย หรือว่าเจสสิก้าบาสเตจันทาหรือ หรือว่าแบบ ตัว damage ธาตุไฟตัวหนึ่งนะครับ น่าจะเป็นตัว ไซเรียสซามอนอะไรแบบเนี้ย เออ เอามาเล่นแล้วก็ใส่เกียร์เจ็ดดาว ซึ่งเกียร์เจ็ดดาวนั้นควรต้องเป็นเกียร์เจ็ดดาว อ่า ที่มี option อัตราโจมตีโดยแน่นอนของทักษะนะครับ เออ ถ้าใส่เกียร์นั้นไปอ่ะ บอกเลย ตัวที่ผมกล่าวถึงอ่ะ โหด โหด พูดได้คำนี้ว่าโหดครับ อืม แค่มีเกียร์ที่มี option อัตราโจมตีโดยแน่นอนของทักษะนะครับ คือมันสามารถยกระดับ ตัวนั้นได้เลยจริงๆอ่ะ เออ มันสามารถยกระดับ Ranger นั้นได้จริงๆครับ อันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะ อันนี้พูดจริงๆ เออ ขอดูทีมด้วยหน่อย อ่ะ เห็นไหมครับ เมื่อกี้ผมรู้ได้เลยว่าแบบเจมมืดเข้าสามแม่น <laughs> เพราะว่าเขามีเกียร์ option นั้นนั่นแหละนะครับ อัตราโจมตีโน อัตราโจมตีโดยแน่นอนของทักษะ อืม ชื่อยาวนะครับ แต่ว่า สรรพคุณมันดีมาก <laughs> ส่วนในนี้เกลือผมมันมีแค่สองชิ้นนะครับ เป็นอาวุธลับของริวโกทั้งสองชิ้นเลย ก็ใส่ให้กับรีวาย ภาค Final Season แล้วก็เอมิเลียนะครับ ตอนนี้ กะว่าจะใส่ให้เลมแต่ว่าผมอยากจะใส่ให้รีวายภาค Final Season มากกว่า คืออยากจะให้ตัว damage ธาตุไฟมันตีเข้าแน่ๆ เออ กะว่าจะใส่ให้บาบากินะ แต่ว่า ผมเกรงว่ามันจะตายก่อนจะใช้ skill <laughs> มันยืนข้างหน้ามากกว่ารีวายภาค Final Season น่ะ แต่ว่านะ <laughs> อันนี้ถ้าที่ผมสังเกตดูอะ บากิมันมันแบบถึกกว่ารีวายอะบางช่วงนะรีวายภาค Final Season นะครับ ผมผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมันถึกกว่า <laughs> เออ บางช่วงบางตอนทั้งที่แบบบากิมันยืนข้างหน้ากว่า อาจจะเป็นเพราะว่าค่าแฝงก็ได้ ค่าแฝงบากิมันเยอะกว่า รีวายภาค Final Season อืม บากิเป็นตัวเอกของโคลาโบฮันวะบากิไง อาจจะมีค่าแฝงเยอะกว่า ก็ได้ ก็อาจจะเป็นได้ โอเค อ่ะเรียบร้อยครับ รอบนี้ชนะไป เอ่อ เดี๋ยวขอดูกบ ไอ ดี นี้หน่อยนะครับ กบ ไอ ดี เกลือของผมนะครับ กบ hyper นะ มีทั้งหมดกี่ตัวละ มีทั้งหมด สิบหก ตัวครับ ตามตรงนะ ผมอยากจะเปิดแสง ถ้า ผมอยากจะเปิดตู้กาชาท่าแสงมาก แต่ผมต้องอดใจไว้ เพราะรู้ว่าชะตากรรมในการเปิดเนี่ย มันเกลือนะครับ มันมีโอกาสน้อยมากที่จะได้เจสสิก้าดอกไม้ไว้อะไร หรือว่าบราวน์นักร้อง อันนี้คือเจ็บใจอยู่ อยากจะเปิดแต่มันเปิดไม่ได้ เพราะว่ามันรู้ชะตากรรมตัวเองไง <laughs> มันรู้ชะตากรรมตัวเองไงครับ เออ อยากได้นะ บราวน์นิวินาได้แล้ว อยากได้บราวน์นักร้องมากตอนนี้นะครับ เอ่อ แล้วก็เจสสิก้าเนโครแมนเซอร์ อยากได้มาก ตัวนี้ก็อยากได้นะ เนี่ย แล้วก็ตัวนี้ สี่ตัวนี้หลักๆแหละที่ผมอยากได้นะครับ เอเวอร์สเปย์ บราวน์นักวิทยากรฝึกหัด เจสสิก้าดอกไม้ไว้อาลัย แล้วก็บราวน์นักร้องนะครับ อีกสี่วันมันก็จะไปแล้วอ่ะตู้นี้ คือต้องรีบเปิดหน่อยนะ คือแบบถ้าจะรอรีลีกสัปดาห์ สัปดาห์ สัปดาห์ของสัปดาห์ของสัปดาห์วันที่สิบหกเป็นต้นไปอะครับ สัปดาห์ สัปดาห์ เอ่อ ไม่ใช่สิ ขออภัยครับ ถ้าจะรอรีลีกในของวันที่สิบหก ถึง ยี่สิบเอ็ด ประมาณนั้นอะคือมันก็ไม่ทันแล้ว เพราะว่าตู้มันจะไปก่อน อืม ตามนั้นนะครับ ก็รีบเปิดนะ ผมว่าคงจะแบบไอดีเกลือคงจะไม่ได้เปิด <laughs> นะครับ เออ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ คุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้ผมเองก็ต้องขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามารับชม และก็เข้ามารับฟังคลิปนี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามากดติดตามกดไลค์และก็กดแชร์คลิปนี้นะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน มาตาเนมินนา บ๊ายบายครับผม